สวัสดีเด้อจ้ะพี่น้อง เบิ่งหมากไม้ข่อย น้ำแข็งมันเกาะ สิพาไปเก็บอีกหมากหนึ่ง บ่แม่นหมากอันนี้เด้ อีกอันหนึ่ง เห็นหมากไม้มัน น้ำแข็งมันเกาะหมากไม้ก็เลย เปิดถ่ายให้เบิ่งซั่นเด้ มากับปู่ หนาว ใส่กางเกงสองโต เสื้อสามโต ถุงเท้าสามชั้น <laughs> รองเท้าบูทกันเปียก ตัว อันนี้โรงเรียน มันสิอยู่ข้างหลังโรงเรียน ปู่ ใส่ถุงเท้าบางมานี่ขาเย็นชาเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้านะคะ ยามหน้าหนาว น้ำแข็งตก หิมะลง มันสิมีแดดออก แต่ว่ามันสิมืดเร็ว หน้าหนาว แดดดีอยู่ดอก แต่ว่าแดดหนาว แดดบ่อุ่นคือบ้านเฮา ได้ยินเสียงข่อยบ่ มือไปหลงปิด มีบ่น้อ 3 ปีที่แล้วดอกพี่น้อง ข่อยมาเก็บอยู่นี่ เห็นน้ำแข็งบ่ เกาะ ขาวๆ นั่น น้ำแข็งเบิด ปู่ข่อยอายุ 60 แล้วเด้นั่น Tuo oikealle.
Mennäänkö vähän eteenpäin? Vähän eteenpäin.
Jaa, minä en tiedä, onko siellä.
Samahan se on tuosta jostakin. Niin se on. Mennään vaan.
เอา ฮอยคนย่าง <laughs> หญ้ามันถืกน้ำแข็ง ย่างเหยียบกรอบกรอบกรอบอยู่พี่น้อง แข็งเกาะ ขาวๆ แม่นเบิดเลยน้ำแข็ง เคยมาเก็บ 3 ปีที่แล้วเนาะ มันมี ปีนี้บ่รู้ มันเป็นยาเด้พี่น้องผลไม้อันนี้ แก้ตกขาว แก้เยี่ยว เยี่ยวหยิด เยี่ยวหยอดเพิ่นว่าเด้ ต้มเป็นน้ำผลไม้กิน โอ้ย หีหกนะ Onko? Näkeekö? ย่างไปย่างมาละฮ้อนในบาดนี่ แม่มันตายเบิดแล้วบ่ Näkeekö isä?
Ei näy.
นี่ แบบนี้ Onko tämä oikein?
No. Eikö se ole?
แม่นบ่น้อนี่ ลืม
Oo, joo, on.
Niinkö?
Oo.
Joo, niin, tuo, tuo. Mutta ei oo iso. แม่นอยู่ แต่มันบ่ใหญ่ นี่พี่น้องนี่
Ei oo oikein kova.
Ei oo iso. Ei se mä aikaisemmin. Mä poimin iso. นี่ แข็งแน่นี่ น้ำแข็ง มันสุกแล้ว แต่ว่าค่ะ มันถืกน้ำแข็งมันก็เลยแข็ง ย่างแบบน้ำแบบนี้ต้องระวังพี่น้อง เพราะว่าย่างไปย่างไปบางทีมันยุบเป็นโคลนดูดเฮา เฮ้ย บ่ค่อยหลายเว้ย ตอนนั้นมาหลายหลาย นี่ ต้นของมันก็จะเป็นแบบ ใบเหมือนใบองุ่นจังซี่ล่ะ แต่อันนี้มันเหี่ยวแล้ว โว้ยโว้ย มาซ่าโพดพี่น้อง มันวายแล้ว ฮอยคนมาเก็บพร้อม กระดาษ แข็งโป๊ก
Mä en vielä yhtään.
Joo, joku on poimi.
Joku poimi.
โอ้ย บ่มีจ้ะ อุ้ย เห็ด เห็ดอันนี้กินได้บ่เนาะนี่ ค่อยว่าเห็ดกินได้นี่ เออ sieniä. Kato. Isä, on hyvä sieniä. Hyvä sieniä.
Onko?
เออ Tämä myy kauppa. ขายในตลาดเห็ดอันนี้ ถ่ายบรรยากาศหลังโรงเรียน ไปก่อนพี่น้อง หาเก็บก่อนเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ